มาแล้วครับ รถสามล้อแชมป์รุ่น Pro หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอ็กซ์ ดีไซน์สุดชิค มาพร้อมกับหลังคา กระจกบังลม กันแดด กันฝน ดีไซน์มาเพื่อความต้องการของคุณลูกค้าทำให้การขับขี่นั้นเท่ยิ่งขึ้นครับ cover หน้าปั๊มลายแข็งแรง โฉบเฉี่ยว เท่ไม่ซ้ำใคร ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี พร้อมด้วยไฟ daylight ทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ในยามค่ำคืนดีขึ้น ระบบเกียร์ดีไซน์ตำแหน่งใหม่ทำให้การเข้าเกียร์ง่าย ขับขี่เหมือนมอเตอร์ไซค์มั่นใจทุกเส้นทาง ระบบเบรกเป็นน้ำเบรกทั้งสามล้อ ระยะเบรกสั้น เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ กระบะบรรทุกเปิดได้สามด้านครับ และรองรับน้ำหนักการบรรทุกได้ถึง สองร้อยหกสิบ กิโลกรัม สำหรับรุ่น Pro หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอ็กซ์ มีให้เลือกด้วยกันสองสีนะครับ หนึ่ง สีแดง แรงตั้งแต่ต้นซอยถึงท้ายซอยเลย สอง สีเทา หล่อเท่ไม่ซ้ำใคร พิเศษ ราคาเริ่มต้นเพียง เจ็ดหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทเท่านั้น ชมจบแล้วสามารถสั่งจองได้เลยนะครับ บรรทุกอย่างมือโปร ต้องโปร หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอ็กซ์